เน้นย้ำนะครับว่าผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านไม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสสองห้าหกแปดได้นะครับเนื่องจากท่านได้รับวงเงินพิเศษต่างหากแล้วคนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับซื้อสินค้าในเดือนพฤศจิกายน แปดร้อยห้าสิบ บาทและเดือนธันวาคม แปดร้อยห้าสิบ บาทเพิ่มเติมจากวงเงินประจำเดือนที่ท่านได้รับอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสสองห้าหกแปดได้เป็นคนละกลุ่มกันนะครับก็ฝากย้ำเตือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพราะบางท่านเนี่ยอาจจะไปลองลงทะเบียนดูซึ่งจะเริ่มลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกแปด นี้เป็นต้นไปทางแอปเป๋าตังซึ่งท่านก็จะลงทะเบียนไม่สำเร็จเพราะว่าเขามีการคัดแยกชื่อไว้แล้วนะครับก็ฝากเน้นย้ำนะครับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านได้รับเงินพิเศษไปแล้วในส่วนของท่านไม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสสองห้าหกแปดได้ครับ